ตึบเลย ตึบเลย เอาเกมนี้มาจากผมสินะ กูตึบเลย ตึบอย่างรุนแรงด้วย ผมไม่มีทางไปเอาจากคุณหรอกเพราะคุณทิ้งลิงก์ไว้หรือเปล่าทิ้งลิงก์เกมไว้ให้ผมหรือเปล่าจริงเปล่า คุณได้ทำการทิ้งลิงก์เกมไว้ให้ผมเปล่า โอ้โหไอด้วยเป็นโควิดปะเนี่ยกูไปแล้วกูคามุยละ ไปนอนหรือ XD ไม่
ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกมวิน
แล้วกูจะไปเอามาจากไหนวะถ้าเกิดเขาไม่ได้ทิ้งลิงก์เกมไว้ให้กูอะกูโคตรงงเลย ดูดิไม่มีลิงก์เกมให้ผมด้วยนี่ ชัดเจนว่าเขาไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้กู แล้วตัดภาพมาดูที่ของกูเกมดีนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม WIN LIKE AOT ครับแล้วนี่ผม
ผมไปเอามาจากช่องนี้ต่างหากล่ะ ช่องที่ผมเพิ่งไปรู้จักเขามานี่ครับ แล้วก็ขอขอบคุณช่องเขาด้วยนะครับ เอ้าทำไมมันยังไม่มาอีกวะ No ขอขอบคุณช่อง อะไรสักอย่างนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องเขาให้นะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ ผมไม่มีทางที่จะไปเอามาจากช่องเขาแน่ๆผมไม่ได้เอาไปเอามาจากช่องเขา หมายถึงว่าไอ้คนที่บอกว่าเอามาจากช่องผมอ่ะ คุณไม่ได้ทิ้งลิงก์เกมให้ผมแล้วผมจะไปเอายังไง Hello guys ติดอะไรวะเนี่ย หน้าจอค้าง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไอ้แก่ อุ้ยไม่ใช่ ไอไททัน เอ้า เฮ้ย ฟันอากาศก็โดนด้วยเหรอ อะไรวะเฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆปะ เอาเห็นด้วย โอ้โห Shut up! ก็ฟันจะตาย เดี๋ยว ฟันกว่าจะตายสิ ชนถังแก๊สแล้วก็วิ่งเดี๋ยวครับรออะไรอ่ะ มาดิครับ มาดิครับ นี่คือวิธีการหลบไททันแบบ The Matrix ของแท้แน่นอน ให้เลี้ยวมุมแบบรวดเร็ว แล้วก็พุ่งกลับไป แบบนี้ ตามขาดดิมึง โดนตบต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวผมข้ามสคริปต์ให้เลยนะเพราะผมขี้เกียจรอ